สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ตอนบ่ายเริ่มร้อนระอุแล้วนะคะ พารวยนอนสบายเลย ค่ะ ก็แม่ก็ให้เด็กๆอยู่ในบ้านนะคะ ช่วงหลังเที่ยงค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนมาก อบอ้าวมากนะคะ เนี่ยค่ะ แม่ก็ปิดประตูหมดเลยนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเขาเป่าพัดลมในบ้าน ค่ะ อากาศร้อนเหลือเกินนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วค่ะ ก็เราก็ต้องต่อสู้กับความร้อนแบบนี้นะคะ ทุกๆปีนะคะ ค่ะ อ้วนนอนหลับสบายเลย แม่เป่าพัดลมให้นะคะ มีพัดลมในบ้านสามตัวก็เปิดหมดเลยนะคะ ส่วนพัดลมไอเย็นก็เดี๋ยวจะให้พ่อเขาซ่อมนะคะ เพราะพัดลมไอเย็นที่ท่านผู้ใหญ่ใจบุญท่านเมตตามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็เสียค่ะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พ่อเขาดูดูให้นะคะ เพราะว่าพ่อเขาเป็นช่างเนี่ยเขาอาจจะสามารถทำได้โดยที่เราไม่ต้องเอาไปซ่อมที่ไหนนะคะ เพราะว่ามันจะแพงแล้วมันจะเปลืองตังค์ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็เจ้าอ้วนเดี๋ยวตอนเย็นนะคะ แม่ก็จะพาไปให้น้ำเกลือนะคะ ที่คลินิกคุณหมอ ค่ะ ก็ตรงทุกสองวันนะคะ เจ้าอ้วนก็ให้ทีหนึ่งค่ะ น้ำเกลือนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอช่วงประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งแม่ก็จะต้องพาเจ้าอ้วนไปเจาะเลือดดูผลไตนะคะ ว่าผลเลือดเป็นยังไง เจ้าอ้วนค่าไตลดลงไหมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เจ้าอ้วนด้วยนะคะ ค่ะ เด็กๆเขาก็นอนกันสบายเลยนะคะ มันก็ร้อนอะนะคะ แม่ก็ซื้อน้ำแข็งยูนิค แล้วก็แม่เอามาใส่กระติกใส่กะละมัง แล้วก็วางไว้ตามมุมห้องนะคะ แม่สามารถวางไว้ได้ เพราะว่ามีคนอยู่บ้านนะคะ ก็ไม่เป็นอันตรายค่ะ แล้วก็เอาผ้าขนหนูอะลองๆกะละมังไว้นะคะ ไม่ให้ไหลเปียกอันตรายค่ะ และพอตกช่วงเย็นนะคะ แม่ก็เปิดประตูบ้านค่ะ เด็กๆเขาก็ยังไม่กล้าออกนะคะ มันร้อน ร้อนจังเลยแม่ นะ เด็กๆเขาก็นอนกันข้างในนะคะ เนี่ยค่ะ พื้นที่เราก็มีแค่นี้แหละค่ะ อ้วน งึ้งงักอะไรลูก อ้วนหิวข้าวนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะทำอาหารเย็นให้เด็กๆเขากินกันนะคะ แล้วก็จะพาเจ้าอ้วนไปให้น้ำเกลือ อ่า ด้วยนะคะ ที่ตามที่คุณหมอนัดค่ะ แม่และเด็กๆก็กราบขอบพระคุณในความเมตตานะคะ ของท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจบุญที่ช่วยให้บ้านเรานะคะ เด็กๆทั้งสิบเอ็ดชีวิต ได้มีข้าวกิน ได้มีทราย แล้วก็ได้มีอาหารไว้ให้เขากินกันจนอิ่มนะคะ ค่ะ แม่ก็กราบขอบพระคุณมาก ค่ะ ถ้าไม่มีท่านผู้ใหญ่ใจดี แม่และเด็กๆก็คงจะมีชีวิตที่แสนยากลำบากมากๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวคืนนี้แม่ขอตัวทำอาหารให้เด็กๆ เสร็จแล้วก็จะพาเจ้าอ้วนไปให้น้ำเกลือนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจพวกเราด้วย แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ